ทำไปเลยที่ No!
Sorry ass D J.
ใช้ได้เจ้งวับ
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียด เซียนฟิชชิ่งอ่าวันนี้ บังเอียดกลับมาจากภารกิจ ตามหา ไม่รู้ไม่ยาวไปเลย ผมจะพาน้องๆมาที่ปลาช่อนลาว กับเหยื่อไบโอ ผมไงตัวนี้ไม่มีขายแล้วนะทุกคน
ไบโอเหรอ
มันเพราะตัวนี้มันเก่าเพราะว่าถ้า
เห็นวันนั้นบังเอียดว่าทวินมินิ
ไม่บังเอียดเหลงง่วง เพราะว่าที่ไม่มีขายเพราะตัวนี้มันเก่าที่เขาขายตัวใหม่ ฉะนั้นคลิปนี้กดไลค์บังเอียด และตามมารับชม ว่าบังเอียดจะได้ปลาช่อนกี่ตัว เดี๋ยวแวะทุบไปหมดเลยไม่เหลือตรงไหนทุบด้วยจ้ากดไลค์ตามมาเลยมา น้องๆเรามาแหล่งนี้เหรอ ไม่รู้ว่าเขามาตีก่อนเราไหมนะ แต่เราลองเข้ามาเลยนี่ ว่ามันจะกัดไหมไม่ได้เข้ามานานเลย นานแค่ไหนนะไม่รู้นะ แต่ลองเลย ลองเลยนี่ มาดูกันว่าจะกัดไหมนะทุกคน นะเหงื่อลอยเลย ไม่เตี้ย ถ้าโยนที่ถูกตัวกัดนิ่มเห็นว่างมาเลย หญ้าพีนี่แต่ว่าวันนี้ ถ้ากัดก็ดังตุบเลยน้องๆเออ แต่ยังเลยนะ ยังไม่กัดเลย ส่งสายปุ๊บวินยุ่มยำหมดราเนาะ หญ้าแบบนี้ วิ่งบนใบบัวน้องๆ นิ่งกึบ ใช่เราต้องตีขึ้นขวางและลากลงมา ใช่ถูกต้องถูกต้องแล้ว นะทุกคน มากมาดได้แล้วมาดอือหือ อือหือทุกคนกรอแล้วทุกคนกรอแล้วทุกคนกรอแล้วทุกคน กรอแล้วทุกคน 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 กรอแล้วทุกคนอ่าใส่ปอกน้องๆ แต้มแรกของวันนี้กับใส่ปอกเต็มปากน้องๆยิงแก้วจัดไปน้องๆแกะเลย นะทุกคนเป็นไงบ้าง ไซส์สวยกลมๆ เห็นไหม โอ้ระดับบังเอียดมาก มันเลย เหยื่อแมลงวันมาก นี่แต่ว่า ลากไม่ดีเรียบร้อยลางมาเลย หลุดลาว เราตั้งนี้ไว้ก่อนทุกคน เดี๋ยวเราค่อยนับแต้ม หลุดแล้ว ใช่ อ่ะระดับบังเอียดน้องๆเออ ปางเจ้าปางโยง นี่คน กับกบ ไม่ใส่สายหน้า เพราะว่าใส่สายหน้าเนี่ยมันเสีย action ใช่ไหมหมัด ไม่กี่ไม้นะหมัดปางกาวเลย อ่ะอึงอ่ะอึงอ่ะอึงน้องๆ ไปต่อน้องๆไม่รู้ว่ามันจะลงไหมนะไม่ลงนะจ๊ะ นี่ทุกคน ลากมาน้ำบานเลยแหละมึงเห็นผมเลย ตีขึ้นบกมาแล้วลากลงมานี่ตามมาเลยมาเลย นู่นทุกคน อันนี้ได้แล้วลาวแล้วมา จะกัดเลยไหมเลยที ตามมาลูก อุ้ยอุ้ยอ๋อกลางวังก็มีมังมัด กลางวังกันบ่มีปลาเว้ยเนาะ ไม่ใช่ที่เดินไหมหญ้าไหมกลางวังกันหมด ไหนซัดไปกลางวังเลยดิ แต่ว่าเหยื่อไม่ถึงน้ำในกลางวัง ใช่ไหมน้องๆ เหยื่อไม่ถึงน้ำในกลางวัง จัดไปแล้วหนึ่งแต้มน้องๆ กับช่อนไซป๊อก โอ้โหลมเรียบร้อยมาด ลมโตบ จบเลยบังเอียด มาดว่ามีแต้มที่สองไหม มาดูน้องๆว่ามีแต้มที่สองไหมโอ้โหมัดเลี้ยวยัดกลอย ช้าๆเห็นน้องๆบอกว่ากรอช้าๆบังเอียด ช้าๆ ช้าๆแล้วนะทุกคน อันน่ะช้าๆได้มาแล้วทุกคน ช้าๆได้พาเล่มงาม ดูทุกคนซัดขึ้นบกแล้วก็ลากลงมาปั๊บคอยดูนะดอกนี้ไม่เหลือแน่ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ ฮะ กลางวัง บังมาดโอ้ตัวใหญ่ ว้าวทุกคนโอ้ทุกคนว้าวทุกคนให้สายเล่นสาย ว้าวทุกคนว้าวทุกคน ดูทุกคนอยู่อยู่ทุกคนอยู่อยู่ว้าวทุกคนอยู่ทุกคนว้าวทุกคนอยู่ เต็มปากกับทุกคน สายสวยตัวนี้ สวยกว่าเดิมนะเหยื่อแมงวันนี้ลอยลางมาเด้อ โอ้สองแต้มแล้วน้องๆเออ สวยวันนี้กัดถึงได้กัดถึงได้เลยนะ โอ้วันนี้ฝีมือเราเงี้ยมาก วัดฝีมือนะวันนี้นะ วัดถึงได้วัดถึงได้เลยวันนี้เรียบร้อย อืมปลาชันบินไปแล้ว น่า เอฟ ซี เออใช้ปอกบินไปแล้ว โอ้มันลงเร็วเนอะ เอฟ ซี เนาะ ไม่เป็นไรตัวนั้นตัวเล็กมาเดี๋ยวปล่อยมันเห็นดูนะ ตัวนี้ปลาขึ้นบนดิดกันนั้น มาน้องๆตัวนี้ใจสวยนะ นี่ทุกคน ใจสวยนะตัวนี้ ดูนี่ ทุกคน นี่ทุกคน เต็มคำกับเหยื่อ ไบโอแมลงวันนะครับ ใจสวย แกะก่อนเดี๋ยวเราไปโยนกันต่อว่าจะกัดอีกไหม เงี้ยจะตั้งปลาไว้ตรงนี้ก่อน ให้ดูเหยื่ออะไรมันติดอยู่ไหน อืม ติดแบบไอ้นู้นเลยนะทุกคน ติดฝีมือเลยเงี้ย ดูทุกคน ใสสวย แก้วอยู่นี่ก่อนลูก เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวก็เราค่อยว่ากัน น่าจะปล่อยเลยนะทุกคนเออเพราะว่าบังเอียดไม่กิน แต่ว่าบังเอียดก็เก็บแต้มก่อน บังหมัดก็ไม่กินนี่เบอร์ ตกปล่อยนั่นแหละ ตามคลิปน้องๆเลยถ้าว่ามันวิ่งลงก่อนก็ไม่เป็นไรนะ ไปต่อ โอ้โหได้ผลลงมาเดิมแบบนั้น ตีขึ้นบกแล้วลากลงน้ำ ไปทุกคนไปดูกันต่อว่าแต้มที่สองจะเป็นไง ไอ้ที่สามทุกคน แต่ว่าไซปกบังเอียดวิ่งลงน้ำแล้วนะ เราวิ่งมานี่เห็น ได้ยินเสียงกรอกกรอกกรอกเดียวมันไหมอ่ะ ไม่รู้ไปต่อ โอ้สุดยอดเลยนะเหยื่อไบโอนี้มัด จะได้จะได้ ไม่เคยได้วังนี้พอได้หมดเลยมันเนาะ มัน แล้วทีเดียวไม่พลาดเลยนะ กัดโรยแดงนะตัวที่สองนี่กัดดุอัดลงมาเลย กัดน้ำบานเลย
สายวิ่งแล้วมึงเหยียด
จริงเหรอ วัดเลย วาดหลุดลาว โอ้ยอยู่ โอ้ยตัวใหญ่ไหม
อัลลอฮ์ลูด
ว่าแล้ว สายวิ่ง
รู้จักย่อย
เลอ
ไม่ได้งัด
ฮะ
ไม่ได้งัด
บวัดเบาแรง
มัน ให้น้องๆได้ดูสายวิ่ง
อืม
เรียบเลย
สายวิ่งในบังเอียดหลุดวางไป วัดวิชาเบาแรงมัด ไม่อยู่แล้วตัวนั้น
ไม่เอาเลยค่ะรู้จักย่อย
จริงเหรอ มึงมัดไม่ดังเหมือนมึงเอียดเลยนะ
ดังใจเย็นอยู่ว่าน้องๆดูสายวิ่ง
<laughs> อย่างเท่ ลงได้มันเออคลิปนี้ ลงได้คลิปนี้ลงได้
เหมือนมึงเหยียดว่าเลยตีลงป่าหญ้านะพอลงจากป่าหญ้าก็จับเลยนะ
มันมันนึกว่ากบโดดลงมาหมัด แต่ถ้าตีลงน้ำไม่ก็กัด สายวิ่งแล้วไม่ได้ตัวรางมันเนาะ เสียดายเอง ปั๊บปั๊บลงมาจากน้ำ ปลามันไม่ตกใจเลยแต่ว่าเหยื่อลงมาจากข้างบนนั่งหมัด ตัวเหยื่อมึงจะได้ยินเสียงน้ำ ใช้ได้วันนี้เว้ย ถือว่า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีหมัด อ๋อ ปรมาจารย์เอียดมาก
ก็มันติดอยู่แล้วไงเรื่องเนี่ย
ฮะ
ไม่น่าเอาเลยนะมันติดอยู่
ติดอะไร
ติดเบ็ดแล้ว โดนแล้ว
ไม่เอาแล้วแหละ อืม เหรอไม่พูดเออ พูดไหม
ดึงมาท่อนหนึ่งแล้ว
ดึงกันโค้เลยบังเอเดน บอลลงมาที่ถึก ตัวถึก มัน ฮะ มันไม่ทันได้วิ่งมึงเห็นวัดซะก่อน โลตัวถึก ทุกคนเสียได้นาน ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ กัดเลยรังมาเด้อ โอเคโอเคเอาใหม่ใหม่ ซ้ำไปเลยที่ ว้าวว้าวมาแล้วมาด ว้าวว้าวว้าวไม่อยู่แล้วรอบนี้พี่เออ อืม อืมมัดโบ อะไรมาด อือหือ เอฟ ซี สุดยอดวันนี้ มึงเห็นฝีมือหนักมาเด้อวันนี้ บอกแล้วยายกัดซ้ำน้องๆ สุดยอดเรื่องมาด ว้าว ไปทุกคนไปดูกันไปดูแต้มไปดูแต้ม โอ้โห สามแต้มแล้ว สายวิ่งสายวิ่งแจงร่มได้เลยวันนี้มาด ไปแต่ว่าไม่รู้อยู่เลยไหมนะตัวนู้นนะ ใช้เดียวเลยเวงมาเด้อ แค่โรย เกี้ยวทุกคนเหยื่อ ไบโอ คลิกคล็อกปล็อกปล็อกแคก อีกตัวไปไหนเนี่ยไม่รู้ มาดูว่าตัวนี้มัน อ๋อยังอยู่มันยังอยู่ตัวนี้ยังอยู่ มาทุกคนเก็บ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  เผื่อว่าได้ที่แกงโอ้ย ไม่ ไม่เต็มปากก็ใช้ได้เลยทุกคนเออ อืม ไม่เต็มปากก็ใช้ได้แหละ ใช่ไหม เห็นไหมสวย ไปเก็บ เฮ้ย ด้นเพิ่งมาเด้อตัวนี้ ใช้นี้ไปเลยนะบ่อนี้นะ ด้นนะตัวนี้ เงียบทำการเสร็จแล้วแต่ว่าด้อน ด้อนแค่ไหนก็เสร็จบังเอียดนะน้องเออ เงียบทำการเสียแล้ว นี่ทุกคน ใส่ป๊อก ก็สวยเลยสองตัวเท่ากันเลย เนี่ยสองตัวนี้เท่ากันเลยทุกคนดูไซ มันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละมันน่าจะไม่ได้ไปไหนนะ เดี๋ยวไปดูกันแต้มที่สี่จะมีไหม โอ้วันนี้กินดีหนัก กับเหยื่ออะไรนะ ไบโอเห็นเลงว่านะ มึงเห็นไม่รู้ว่าอะไร เมียก็แรงมั่วๆนี่ มึงเห็นจะรู้จักเหยื่อนี่พี่เหรอ นี่ทุกคน สุดจัดเลยมึงเห็น นี่เมียแต่งเหยื่อเข้าตรงก่อนนะ โอเคเข้าตรงแล้วไปเดี๋ยวเราไปยืนกันต่อ เฮ้ยไปไหนเองอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหน เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าจะอยู่ไหมเออเอออยู่ในนั้นแหละ ต้องออกมาก่อน มา ร้อยแรง กัดดุดุเพโลเอฟซี
ที่ไหนที่นั้นนะ
ฮะ อะไรนั่งหมัด ที่ไหนที่นั้นเลิงมาเลย
มัน มาหลุดเจอ
ไม่หลุดปื้อใจวิ่งใจวิ่งอยู่สามวัน วิ่งเร่งกงหมัด นู่ ตัวใหญ่กงหมัดมากบของเงี้ยที วัดไอจูทีไม่ต้องวิ่งอยู่ เข้ามาถูกวางไว้วันนี้ไว้ มัน หรือว่าเป็นที่เหยื่อด้วย องมาใจเย็นทุกคนฉากนี้ติดเลย ไม่ชัดเบ็ดเลยน้องๆเออเลยเนาะ ฝั่งนี้เลยหล่ะพี่ นั่นน่ะนั่นน่ะ อะไรอ่ะ ไปเลยอ่ะนู่นสองตัว อีกตัวมันบินไปแล้ว ดูข้างบนดู มาปิดคลิปแล้ว โอเคทุกคนวันนี้เราก็ปิดแต้มกันนะครับอยู่ที่ สามแต้มปล่อยไปตัวหนึ่งก็เหลือสอง อีกสองตัวเราก็เก็บไป ฝากคนข้างบ้านนะครับเพราะว่าเรามีน้ำใจ มึงอย่าขออนุญาตเก็บกลับนะไม่ใช่ปลาคอกนะนี่มันกัด ดมๆนะฉะนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์อย่าลืม subscribe และพบบังเอียดได้ใหม่ในวิดีโอนี้กัน สวัสดีครับ